วิธีสร้างโฆษณา LINE MAN Listing รูปแบบที่ 2 การสร้างโฆษณา Listing เพื่อเพิ่มยอดออเดอร์ หรือ Cost per Order 1. เปิดแอปพลิเคชัน Wongnai Merchant App กดปุ่มโฆษณา 2. กดปุ่มเริ่มสร้างโฆษณา 3. เลือกเป้าหมายโฆษณา เพิ่มออเดอร์ จากนั้นกดถัดไป 4. เลือกงบโฆษณาต่อวันที่ต้องการ จากนั้นกดตรวจสอบโฆษณา เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ร้านควรเลือกงบโฆษณาต่อวันตามที่ระบบแนะนำ โดยงบประมาณโฆษณาที่แนะนำในแต่ละวัน มาจากการประมวลผลของระบบโฆษณาเหมาะสมกับร้านของคุณ อาจมีการเปลี่ยนแปลงโดยขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น พื้นที่และประเภทของร้านคุณ 5. ตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง จากนั้นกดเริ่มต้นโฆษณา 6. สร้างโฆษณาสำเร็จ สำหรับร้านที่ทำโฆษณา LINE MAN ราคาโฆษณาต่อออเดอร์ อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามการประมวลผลของระบบโฆษณา โดยขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น ช่วงเวลา ความต้องการของตลาด และปริมาณร้านค้าที่ทำโฆษณาในพื้นที่ใกล้เคียง